เอาลืมคนสวยน่ากลัวว่ะ ใช้ผู้บ่าวดีกว่าผู้บ่าวไม่เมา
เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊เจอแล้วเจ๊โอ้ยแบบอย่างมากเนี่ย
นี่จากหกห้าสามเราอาจจะไม่ได้เงิน
อืม
เราต้องหันไป
เราเราอาจจะมาไล่เงินเนาะเจ๊เนาะ
เออเราต้องหันไปหาหกห้าสามนั่นแหละไปพึ่งหกห้าสาม
คิดอะไรมาก็หกห้าสาม
อืมจ่ายให้หน่อย
หกห้าสามแล้วเจ๊เอาพอแน่นะ
ไป
สิบใบบอกตามเอียว
อืม
จากหกสามบางทีมันอาจจะไม่มีสาม
หาเอียวนะเจ๊
หายเหี่ยว
จ้ะหาเอียว
เราไม่ได้นับเราจับจากตรงนั้นก็ไม่รู้
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบต่อได้เจเด้อ
อืม
เอากันไว้สองใบนั่น
นั่นต่ำสอง
บ้า
สองสามสี่อ่ะกักห้าสี่เอาไป
ต่ำสาม เต็งสามสองสามใครเอาไปฮึ
ไป ไป
พูดเลยมาดามพูดเลย
ไป
มาดามเหรอ
อืม
อันนี้เอียงนี่
นี่ดิ
หกห้าสาม
เต็งสามเธอ
หกห้าสาม เลขสามเอาคืนไป
แล้วมันอาจจะไม่มีสาม
นี่หกห้าสามมาเนี่ย
แมน
อาจจะไม่มีสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นับทำไม
นับเป็นยัง
เก้า
นับทำไม
สิบเออไม่มีนี่หว่าหกห้าสาม
ปล่อยเขานะเขาอยากนับ
นี่ไง
ของค่อยนั่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นู่นฉันไม่เอา เธอจ่ายเข้าไป
หนึ่งสองสาม
ตำเอียวไม่มีนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผู้เรื่องผู้นี้คนสวยก็ว่า ผู้เอาก็ว่า
อืม
เอ็ด
ก็พอดี
เอา
สิบสอง
เลย
เอาแต่ผู้บ่าวผู้บ่าวไม่เสียค่าเมา
สิบสามสี่สิบห้าสิบหก
คนสวยเสียค่าเมาไม่ไหว
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
บางทีอาจจะไม่เอาข้าวเมาก็ได้
สองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเนี่ยเอาไปเนี่ย
ก็บอกไปตั้งแต่ละ สิบแรก
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจ่ายสามขวดไม่พอเมามันจะยาวนะนะ
สี่ ห้าหกเจ็ด
อุ้ยแค่นั้นก็พอแล้วคนเดียวอ่ะก็เป็นคนดีแล้วสมือนี้
แปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสองสาม
ทุกวันนี้ก็ดีแล้ว
เจโดนอะไร
สี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอาไป
โดนทุกอย่างที่อยู่ในหนึ่ง สองตามโอ้ยสามตามสิบใบ
สามต่ำสิบใบ
เต็งสาม
เต็มสามสิบใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองสามหกใบ
สองสามอีก
แล้วก็สี่สองอีกหกใบ
หัน เต็งสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสาม
ที่สองบ่มี
หนึ่งสองสามสี่
ที่สองไหม
บ่มี
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไหนบอกว่าโดนหมด
สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตื่นหมดที่ลงไงสี่สองไม่ได้ลง
เขาไม่ได้ลงสี่สองเขาถ้าเขาลงก็ก็ต้องโดน
กระโดน
อ้าวเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอนแรกว่าจะต่ำสองแล้วบิดไปต่ำเอียวว่า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
หนูเอามากินกล่องมา
อันนั้นเนี่ย
ถ้าไม่งั้น
เลย
สามสองเอาไปสามสองกัน
สามสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ้า
สามตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
บ้านเจ้าเอิ้นอิหยังสามลุมบ่
ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
สามลุม
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งชวนเดี๋ยวได้ไม่ครบ
เดี๋ยวจะพาไปซักยาได้เจอเราเจอเนาะ
สามลุมสามเทิง
สามคืน
อืม
เบิร์ดละบอ
บ้านจะเบิ่นดุมดิ
เบิดยังเบิดยังนี่
บ่ไปมันจังเขาเอิ้น
เบิร์ดแล้ว
เบิดแล้วบ่
ดุมอยู่
ตะลุม
จักแล้วซักยาเพิ่นว่า
ตะลุมบ่
ไอ้อิหยังเกาะไอ้น้ำเกลือเพิ่นว่าอิหยังเกาะ
ห่วย
ไอ้เจ๊บอกนะ
ให้เราเกลือเฮือนอย่างเกีย
ไอ้น้ำเกลือเขาเจ้าเอิ้นว่าอิหยัง
โอ้โหไอ้น้ำเกลือไอ้น้ำเกลือนี่แหละ
บ่แม่นข้อยได้ยินเจ้าเว้าอยู่ เติมน้ำเค็มหรืออิหยังนี่ล่ะว่าอิหยังเกาะเจ๊บอกให้ฟังแหน่เถาะภาษาบ้านเจ้า
เติมน้ำเค็ม
ไหวแล้วฟังไอ้เจแล้วอย่าฟังงึดเลย
ผมบอกมันเป็นเนาะผมบ่เคยได้ยินเติมน้ำเค็ม
จักแล้วก็อิหยังอะน้ำผลไม้อิหยังนี่ล่ะจักอย่างนี่แหละให้น้ำเกลือ
ควรสิโลกอย่างวันนี้
ทางเด้อทางเด้อ
โอ้ย
ทางเด้อฉันหาฉันจะเอาเงิน
ตาย
อ่ะ
โอ้ตายตายแล้วนี่ค่อย
ห้าสี่
เพราะเราปะเจ็
พอดูดิมันอยู่นะฮะอยู่ที่เดียวกัน
เรียบร้อยดี
เรียบร้อยดี
อ้าว
อ๋อ
มีสุดๆตัวนี้
อ้าว
สามสี่
เรียบร้อยดีสบายใจไทยแลนด์
อ้าว อ้าว
ก็จะไปสักยาสัก
มัวแต่ไปไหนกันก็ไม่รู้ลุ่มลุ่มดอนดอนๆกันอยู่
เออไปไปคำว่าสิลงสี่ลุมอยู่อะ
น่าเย็นเนาะน่าเย็นเนาะสี่ลุมสามสองลุม
โจแล้วข้ามาบอกคำว่าสิลงสี่ลุมอยู่สี่ลุมแล้ว
ฮะ
ยังวะเย่ยกด่ากันที่ไหนวะ
เออ อีนี่แม่เขาของมาฝากมันก็มาฝากโพดฝากเรือมึงนี่
ฝากพูดเลย
เออเฮ้ยเออเฮ้ย
อะไร
ดูดูฝากได้ฝากดีมันว่าน้องมันนำมาฝาก
ห้าสามสามสองไปหนึ่ง
บ่เกินยี่สิบพันเด้อ
ก็ยี่สิบพันแล้วเนี่ย
เออ เจ๊ยี่สิบพัน
แต่ว่าก็ม่วนอยู่เด้เนาะภาษาบ้านแล้วก็เออเออ
ก็ว่าก็ม่วนน่ะเนาะ บ่ม่วนจั่งใดซั้นข้อยสิฟังกินหู
มันอยู่ที่ว่าเราอั่นฟังรู้เรื่องบ่
ม่วนนำหูข้อยเลยบัดเทื่อนี้ว่าคันแม่นเป็นเพลงก็เต้นใส่พร้อม
เจ้
อืม
หาสอง
เอามาหกมาใส่ตำ
หาสองเขาลงแล้วลงอยู่บ่สิเอา
เนี่ยบ่
อืม
ใช่นี่บ่
อืมอืม
อืม
มา
มาเบิ
สิพาเอา
่งบาดเทื่อนี้
มันหยา
เต็มเต็มนะเจ๊
หมอนมันลงนี่มันแดดทีเดียว
ขึ้นเต็มเต็มอีหลีบ่เรียบร้อยดี
นั่นเด
นั่นเด
้
ว้ายถูกเบิดตัวนี้
นั่นเดค่อยไม่ถึกเลย
เกือบแม่นถูกอีหลีตัวนี้
หาสามสองแต่ว่าข่อยบ่ลงสามสองให้เจลง
ว้าย
หนึ่งสองสาม
ไม่
เร่ง
สี่
จริง
โลกต่างนาน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจ่ายห้าสามสองก่อน
ตำเอียว เออซาไป
นี่บ่
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่หยาเนาะ
ถูกกันหมดเลยเหรอเนี่ย
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หกสองสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เต็มเต็มได้เท่านั้น
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
มา
เนี่ยของเจเบิดบ่นี่
แมน
ของเจเบิดเนาะ
ตรวจเลยอ่ะ
สามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมื่นหกหมื่นสองเดี๋ยวหกหมื่นสองพัน
สองพันกระจายไปแล้วปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่น
แปดเก้าเก้าหมื่น
เก้าหมื่นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเอาเพิ่นมาเอาหน่อยเด้อเพิ่น
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะ
ถ้าเพิ่นเอาเพิ่นบ่เอาหน่อยเด้อซั่นดอก
เก้าสิบเก้าหมื่นสอง
เรียบร้อยพี่จ่าย
สองสองพัน
จ่ายแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
นั่นล่ะไปเอาน้ำพระเอกเอาน้ำเจ้ามือเพิ่นละเพิ่นได้หลายคัก
สองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เพิ่นได้ก็หอบแต่เงินเมียเว้ย
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
เอาเงินมาสองพันนะว่ะจ่ายไปสามแสนแต่
เอามาหาพัน
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบเจ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด
ห้าพัน
หนึ่งสองสาม
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบไป
ฮัลโหลมีแต่ต่ำเนาะอยู่เป็นสูง
โอเค
หาตะกดศูนย์แปด
อ๋อโอเคแต่เจ๊ตัวนี้
ไม่เขาก็ได้กันนี่
โอเคแต่เจนะจ๊ะ
โอเค
นั่นเปลี่ยนอีกอะ
เปลี่ยนอีกแล้วเหรออันเก่ายังแทงไม่ทันถูกเหีย
ฟัง
อันเก่ายังทันแทงไม่ทันถูกเลยก็เปลี่ยนลูกใหม่อีกอะ
ถูกปานนี้แหละถูกปานนี้แหละ ตั้งใจตั้งใจ
อ้าว
ตั้งใจเอาเงิน
เลขหก อันนี้จากใบ
สิบ
อืมอืมกระดูกลั่น
สิบใบ หกห้าสามเราต้องไปพึ่งหกห้าสามได้ละสิบใบหกใบสิบหกใบ
อย่าว่าโหดเด้อลงลงเลยเจยากเนาะถือก็ถือเต็มเลยเจสองสองเอี่ยวนะเจ
ยี่สิบสองใบ โอ้ย อย่าไปกินหามันสองสองเอียว
จะ จะมือ
อืม
จะมือ
เรียบร้อยจะมือ
ฟังทางนี้เพื่อนเด้
ทุกอย่างอยู่ที่เดิม
คำเราไม่ อันนี้ผ่าปากเต็งต่ำ
ถ้าปากเต็งตำ
เอาแต่ตัวนี้
แมนค่อยเอา
เจ้า
จะเอา
เออ
อันนี้เจ๊เอามาแล้ว
มาจะ จะเอาแต่นี่เป็นบ่
อันนี้เต็งต่ำ
ของบนเต็งต่ำอันนี้
หนึ่งสอง
ผ่าปากเต็ง
อันนั้นผ้า
สามสี่
ต่ำ
ปากได้นะตามสามตามเอียว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เลยไม่ทันได้นับเลยอะไรเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่มี
ใส่สี่ห้าหกถ้าเหลือก็ไปใส่หกสูงคืน
อ๋อยี่สิบเลยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสิบสองอ่ะสามสิบสองไป
ตัวนี้ว่าเอาอันบ่อ่าชมบัดนี้
มาบัด
ตอนนี้มันอยู่สิเนาะ
เออ
อ่าเปิด
บ่เคยโหดจังสิจักเทื่อนาน
หกห้าเอียว
คักบ่บาดนี้
หกห้าเอียว
กากกากกาก
สองกิน
หกห้าหกสูงเต็งหก
อันนี้อิหยังนี่
เออ
หกห้าสาม
หกห้าสาม
หกห้าสามเนาะหกห้าสามกับสี่ห้าหกอย่างละสองหมื่นเนาะ
เอออย่างละซาวก็เป็นสี่สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
บอกแล้วไม่เคยโหด
เราจะได้ได้สองพัน
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่
หกห้าหกใบ
ยังกระเด็น
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
เจเอา
ยัง
เอ็ด
เจเอา
หก
กระเด็น
สิบสอง
สูง
เก
สามสี่สิบห้าสิบหก
สิบใบ เต็งหกสิบใบ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นไป
บ่พูดพูดได้เปิดอารมณ์
นุไม่ค่อยเอาตั้งแต่หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กับติ่งหกเท่านั้น
นั่นแหละก็เบิ่งทำไม
แต่ว่าหกหาไม่ได้เอา
เป็นหกหมื่นหกหมื่นสี่หกสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันสิมีหกหาไม่ใส่
แค่หกสูงกับเต็งหก
หกเจ็ดแปดเก้า
เออ
ค่อยเอานะ
สิบเจ็ดหมื่นสี่
บ่มีหกหาฮะ
หนึ่งสองสาม
ถ้ากูสิได้คนเล่นสี่ห้าหกกูสิไปเอาหกหาอีก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหมื่นสี่หนึ่งสองสาม
ไม่มี
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันมีแต่หกสูงกับเต็งหก
เพราะว่าค่อยลง
เก้าหมื่นสี่
หกสามแล้วก็มาลงหกสองแล้วก็เหลืออยู่สี่ใบก็ลงนี่เลย
หนึ่งสองสามสี่อาสี่พันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพราะมันไม่ถูกสักอันไง เจ๊หยิบใส่หกสูงหมดเลยก็ไม่มีสักอัน
เออ เอาไปใส่หกสูงหมดนี่มันบ่มีแต่ว่าหกหามันบ่มี
สิบเอ็ดสิบสอง สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบ
เอาไม่มีก็ไม่มี
ก็พี่ลงหกสามสามห้าหกสอง
สาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ไม่ก็ไม่มีสักอันเจ๊หยิบใส่หกสูงหมด
เอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
แต่ก็ ที่มีก็มีเต็งหกนั่นแหละเต็งหกแล้วก็หกสูงสิบ
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองสาม
ใช่ไหมเต็งหก
ลง
สี่
อยู่ใช่ไหม
แล้วมีเต็งหกกับหกสูงอะมี
ห้าหกหกเจ็ดแปดหกเก้าเจ็ดสิบ
มีมีเต็งหกมี
เอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบไป
เต็งหกมันสามหมื่นไง เดี๋ยวท่อคอ มาสิเมาสุฟังบัดนี้
คนสวย
หลายแสนอยู่เด้ไปเอาเงินในห้องน้ำก่อนเด้อเสียงใบอุตส่าห์เสียงใบ
ใจ เข้าห้องน้ำเลยวะยาเต็งหกสองปึกคนละปึกก่อน
เก้ายี่สิบ อันนี้เต็งหกสิบใบเอาไปหนึ่งสองสาม เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
นี่สิไปเฮียนเชื่องเพื่อนไปห้องน้ำ
สามสิบอันนี้เต็งหกสูงสิบใบของพี่จบ
อันนี้หกสูง จ้ะ
ของเจ๊เหลือยี่สิบสองใบกับสองหมื่น
เออ
โอเค
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
โอ้ไม่ต้องซ้อมบ่อยหรอกสามนี้ก็ยังแทงไม่ถูกอยู่
ห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สิบอันนี้คือเต็งหกสองหมื่น
เขายังเคลียร์ไม่เสร็จ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสอง
ถ้าเคลียร์เสร็จแล้วก็เขย่าแล้ว
โอเค
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห่วย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบ่ใจหลายก็ข่อยพุ่นบ่เฮ้ย
สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไปครบ
ข่อยเขย่าจนเมื่อยเขย่าแล้วนี่
โอเค
แล้วล่ะบ่มาฟัง
แล้วละบาด
ฟังนะเจ๊
เอ้า
อืม
ว่าเสียงหนาหัก
เฮ็ดจั่งใดคือดึงขึ้นอาศัยหกเนี่ยจักสามตัว
โอ้ เสียดายเด้
สิได้หยังสิเต็งหกนี่
เปิดเจอดิเหรอ
ตายติจ้ะ
หกสามสองแท้ๆได้หนึ่งข่อยลงเลยนะอีดี
แต่ว่าคือเจ้าสิเต็งห้า
ไปเต็งหกมันมาหก
ก็สิแทงหกหาสามเนี่ยเต็งหกเต็งหก
หกห้าสอง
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 อืมก็มีด้วยล่ะ
มานี่หกห้าสอง
บอกเลยว่าให้จะมือได้ยิน
เราไปจับพอดีเราก็ตกใจว่าเราวางผิดเหรอ
เอ้าทำผิดเหรอวะ
เออ
เอ้าทำผิดอะไรนี่
คุบปรับกันนึงนี่หกห้าของค่อยใช่ไหม
อืม
หกสูง
อ๋อเจ๊กระติ่งหกบอลบ่
อืม
ก็เต็งหกแล้วใส่หก
อืม
หกสามอย่าง
อืม
เขย่าให้เบิ่งตาเดียวพากันลงเลยเนาะหกสามสองนี่ เปิด
อะเปิดดู
มันสิออกอิหยังบัดนี้
หกสามของของตัว
เออเอาไปติ
มันจะคล้องเอง
เอง
ล่ะไปติล่ะ
ของเจ้าของ
เอาไปเอามาไปยักของเจ้าของ
เอาไปมาใส่จังสีซะโอ้ยเอาต่ำก็บ่ได้
อ่า
นี่ดิเอียวตับไป
เออแทงกระจายหลายๆ เอาเปิดบัดนี้เบิ่ง
ครบวงจร
มันสิออกหยัง
นั่น
หกสี่สาม
หกสี่สามบอกให้เอาหกสามพุ่น
เอาใจของตัวเอง
บ่เอา
ของตัวเองนะ
หกตามกิน นี่กิน นี่กิน
ไม่มีใครถูกใช่ไหม
นี่กิน
มีหกสูงสิบใบไง
นี่กินนี่กินนี่กิน
เออ
นี่กิน
เจ๊เอาไปอ่ะ
เออ หกสูงสิบใบแหละเต็งหกค่ะ
บอกให้เอาหกสามพร้อมหนึ่งสองสาม
ของเพื่อนเองนะ
สี่ห้าหกเจ็ด
เป็นบาที่สิไปยากของตัวเอง
แปดเก้าสิบ แจ็คแล้ว
ถ้าประจัดไว้อาจจะอาจจะยัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปถึงหก
อาจคันเมาอาจสิยากตอนนี้บ่เมา
มอมอวิตามินซี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปสิบใบ
เอามาให้นี่สิบใบเอาไปให้เราสามสามสิบ เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เมายาวิตามินซีติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
มื้อใดยังอิ่มอยู่เขา เอาไปต้มที่มื้อแดงต้มบ่ต้มไหมใครจะต้ม
หกสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
ใครจะกิน เอาข้าวต้ม คนสวยเอาไหม
อุ้ย
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนั่น
เอาเอาไปตักใส่กล่องเมื่อยางงามเด้ มาเพิ่นสิต้มอยู่บ่วะ ถ้าบ่ต้มก็ใส่ตู้ไว้
บ่เหลือเลย เบิดมือพอดีวะก็แทงกันแม่นวะ
เจ้าก็เอาไปต้มอันนั้นเขาจะกิน
ข้าวสวยยังอยู่เต็มหม้อ
อหย่างอันนี้
ข้าวซื้ออะไรอันไหนดีหาหกสามสองอะไร
อืม
เอออยู่เลยเห็นบ่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
คือลงซื้อฟังนี่
ฟังฟังสิบอกให้ฟัง มาเนี่ยเอาหามาเต็งซีให้เนี่ยใส่ให้ดีๆเลยนะเรียบร้อย
สิบเอ็ดไฮโลเนี่ยหกใบ
อ้าสิเวนให้โลว่าจะ
ปึ๊บไปที่เพื่อนนะลกเอาลกเอา
ลงมาเลยถ้าลงแม่นลงหยังก็ลง
หกหกสามห้าสองหกสองแล้วก็สิบเอ็ดเอามาผ่าแดง
อืม
เอาเว้ยไผสิเป็นไผออกสิบเอ็ดของเขาก็ถือว่าฟันหักเลยเนาะ
หัวฟาดหาง
ห้าสองเอี่ยว
ปาตี
หาสองเอียว
ดึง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 
เจ้าเสียหาสองนะเจ๊
ห้าสองแล้วก็สองเอี่ยว
เจ๊หัวฟาดหางขึ้นมามันยัง
ฟันหักหัวให้ฟัน
กิน อันนี้หา
อ๋อ
หัก
สองเจ๊รับผิดชอบเอา
ได้
ซีว่ามีนะจ้า
เต็งห้าด้วยเจ๊เอาไป
ไม่ได้
กิน
หัวโอ้หัวเราะให้ฟันหัก
กิน กินกิน
จะเอาในสายแหนมมาผ่าแดง
กิน
พอต้องเอามาผ่าแดง
เออว่ะหกสาม
หกสามห้าสองหกสอง
ห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบเอ็ดเท่าไหร่
หกใบ หกหกใบ สิบเอ็ดหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่แหละ
นั่นแหละ
นี่กินกิน
หกสี่
ผ่าแดง
กิน
ยี่สิบสี่อันละสิบสอง
ไผถือสองอย่าง
ค่ะคนงาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบสี่อย่างละสิบสองเนาะซ่อมอีกหมื่นสองเนาะ
คนงามถือโอ้ ย ไม่ เออ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สวยตัว
ยี่สิบสี่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอานี่หมื่นสอง
เป็นสามหมื่นหกเนาะ เอาไป
หนึ่งสองสามสี่
เต็งห้าอีกหมื่นหนึ่ง
ไม่ใช่เอาไปก่อนตัวนี้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ห้าสองนะ
อืม
เจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยว เต็งห้าแค่นั้น
จ้า
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาไป
ใช่ไหม
ค่ะเป็น
สองเอียว
ห้าสองเอียวเนาะ
ไงห้าสองเอี่ยวเจ๊เจ๊เอ้ย
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
เจอจังๆ
เราก็ขาดทุนอยู่สองหมื่น
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เอาฟัง
มามาเอากันนะ เอาคือเขากันเอาคือเพื่อนกันนะแดงแดงแดง
บาทที่เสียเอาเขาขาดไพ่ไม่ไพ่นี้หาหมด
อืม
เจโหดอีกแล้วเหรอเจ
อย่าให้เจ๊ได้โหด
เอฟซีว่ามวนว่าสั่นยามหายมวน
อืม
มวนสองคนนี่เถียงกันเพิ่นว่า
ม่วนแต่เจ้าหั่นแหล้ว
เอาเขาบอกว่า
ข้อยบ่ม่วนนำข้อย
เขาเขาบอกว่ามวนเนาะ
อืมเขาสิญ้องให้เจ้าตีกันกับข้อย ลองยกเจ้าเป็นคนบ้าจี้อีกต่างหาก
ตาตายว่าสั่น
เอ้อ
จีหน่อยๆเนี่ยเป็นฟืนเป็นไฟ
เอาไปเตะหกหกหกสูงติมา
ก็อันยังมาจากหางมือเจ้าเลยล่ะ
บ่
กากหกสี่เนี่ย
หาสองมีอะไรติสี่ห้าหกวันนี้ทราบไหวบ่
แม่น
มานี่
อืม
มาหมกเก่านี่
อืม
อืม
เดี๋ยวจะมา
สิบเอ็ด
ที่สองหันใส่ใช่ไหมฮะ
นี่หนึ่งสองสามสี่เอาไปสิบเอ็ด
สิบเอ็ดวันดี
เออไป
ไหวเอาดีครับ
ตอนนี้ยุ่งศีลบ่
ฮ่าสิบเอ็ดวะ
อ้าวเปิด
ฮ่าสิบเอ็ด
เนี่ยยังไม่ทันได้เปิดเจีย
สิบเอ็ดอีหลี
สี่สามสอง
สองสามสี่นางกักเอาขึ้นน่ะ กินเบิดซุมนี้
น่ะได้กินนะ
ให้ค่อยเอามาให้ค่อย
จะไปยัง
ค่อยเอามาจากติ่งหางมือเจ้านั่นล่ะนี่ค่อยเอา
ฮะ
ห้าสี่เอานี่ห้าสี่สองเนาะ
เอออันนี้มือเจ้าพากะโลงติ่งหาข่อยเอามากากหกสี่มันนี้เจ้าเอามากากตัวนี้ คือว่าทั้งหมดก็เป็นของค่อยเออ
อืม อันนี้ก็ให้เป็นเพิ่นไปเจ้าบ่ได้
ไปเลย ผลประโยชน์
อัน
หนึ่งสอง
ยกให้
นี้ของจริงอ่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ่เอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
ไอ้นี
สามสองก็ถึงเนาะ
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถูกตัว อ่านห้าสามสอง หกสี่
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
สองสามสี่
อืม
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยไป
อ่านสิบเอ็ดผู้ทาน
มันออกสามสี่สองเอาไปเจ๊
หาสี่สองเข้าไป
หาสี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเครอนดี้
เก้าสิบ
เก้าสิบไปสามสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เจ๊ได้ยังบังยังคนบ่เจ๊
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
บอบอ อยากแต่บ่ถือ
สามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
ถ้าถูกก็บอกมานะ ว่าฉันจำไม่ได้.